ใครคือกลุ่มเสี่ยงอาการหนักเมื่อติดเชื้อโควิด -19
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIRINANASARA ช่องที่มีแต่สาระดีๆ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เอ๊ะ อย่าเพิ่งกดออกนะคะ เพราะอาจจะพลาดสาระดีๆท้ายคลิป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามสิริมาเลยค่ะ แม้ว่าอาการโดยทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา แต่ทั่วโลกกลัวเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะ สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น โรคโควิด -19 สามารถแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว เมื่อเปรียบเทียบกับโรคอื่นๆ ที่เคยเกิดขึ้น โรคนี้มีระยะเวลาฟักตัวค่อนข้างนาน ระยะเวลาแพร่เชื้อที่นานนี้ทำให้โรคโควิด -19 แพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทั่วโลกเป็นจำนวนมาก อาการป่วยของโรคโควิด -19 มักแสดงอาการหลังได้รับเชื้อ 5-6 วัน แต่อาจจะใช้เวลานานถึง 14 วันก็ได้ อัตราการเสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาค่อนข้างต่ำ ผู้ป่วยติดเชื้อบางรายไม่รู้ตัวว่าป่วย เพราะไม่แสดงอาการหนักจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ทำให้แพร่กระจายเชื้อไปยังผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้ง่าย นอกจากนี้หากระบบภูมิต้านทานโรคของผู้ป่วยไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ จนทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายลุกลามมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ คุณอาจติดเชื้อได้จากการหายใจเอาไวรัสเข้าสู่ร่างกาย โดยการสัมผัสพื้นผิวที่มีเชื้อไวรัส หรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีเชื้อโควิด -19 แล้วนำมาสัมผัสกับตา จมูก หรือปากของตนเองค่ะ เราจะสามารถติดเชื้อโควิด -19 จากผู้ป่วยที่ไม่มีอาการได้หรือไม่ โรคโควิด -19 แพร่ทางละอองจากระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยไอ หรือมีอาการอื่น เช่น มีไข้หรืออ่อนเพลีย ผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนมาก จะมีอาการเพียงเล็กน้อย โดยเฉพาะในระยะเริ่มแรก ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่เราจะติดเชื้อโควิด -19 จากผู้ป่วยที่ไอเล็กน้อย และไม่รู้สึกป่วยเลย งานวิจัยระบุว่า เด็กและวัยรุ่นก็มีแนวโน้มที่จะติดเชื้อได้เท่ากับกลุ่มอายุอื่นๆ และสามารถแพร่เชื้อได้ เด็กและวัยรุ่นหนุ่มสาวจะไม่ค่อยมีอาการรุนแรง หรืออาจมีบางรายที่แสดงอาการที่รุนแรง หลังจากได้รับเชื้อ เพื่อป้องกันการระบาดและแพร่เชื้อ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรทำตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ในเรื่องการกักตัวและการแยกตัว หากมีความเสี่ยงสัมผัสโรค หรือมีอาการต่างๆนะคะ ใครคือกลุ่มเสี่ยงอาการหนักเมื่อติดโควิด -19 ที่ต้องป้องกันและดูแลตัวเองเป็นพิเศษ มาดูกันค่ะ 1. ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อง่ายกว่าคนปกติ เพราะเชื้อจะเจริญเติบโตได้ดี เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง และร่างกายมีภูมิคุ้มกันน้อยลง การรักษาจะค่อนข้างซับซ้อน และแพทย์ต้องระมัดระวังมากกว่าคนปกติ 2. ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง หากผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ติดเชื้อโควิด -19 อาจมีอาการรุนแรงมากกว่าคนปกติ เนื่องจากโคโรนาไวรัส ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ 17% กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 7% และส่งผลให้เกิดระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว 9% 3. ผู้ป่วยโรคปอดและทางเดินหายใจ ผู้ป่วยโรคปอดอักเสบเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคหอบหืด วัณโรค โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง หากติดโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคที่มีผลกระทบระบบทางเดินหายใจอยู่แล้ว ยิ่งซ้ำเติมอาการที่เป็นอยู่ให้รุนแรงได้ค่ะ 4. ผู้ป่วยโรคไตเป็นโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตระยะที่ 3-5 ผู้ป่วยที่รักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายเลือด หรือเปลี่ยนถ่ายไต ซึ่งผู้ป่วยจะมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนทั่วไป ยิ่งกับผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน หากติดเชื้อไวรัส ก็จะมีการรุนแรงได้มาก และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนอื่นๆง่ายกว่าปกติค่ะ 5. ผู้ป่วยโรคตับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็ง ตับอักเสบ มะเร็งตับ หรือผู้ที่เปลี่ยนถ่ายตับและต้องกินยากดภูมิคุ้มกัน ยาที่ใช้รักษาโรคก็อาจมีผลกระทบต่อการทำงานของตับ ดังนั้นจึงควรดูแลตัวเองให้ดี หลีกเลี่ยงไปในสถานที่หรือสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ 6. ผู้สูงอายุ เนื่องจากการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในผู้สูงอายุลดลง อีกทั้งภาวะโรคเรื้อรังต่างๆตามวัย ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสได้ง่าย และถ้าติดแล้วก็เสี่ยงมีอาการรุนแรงมากกว่าคนปกติ นอกจากคนที่มีภาวะและโรคประจำตัวข้างต้นแล้ว ทุกคนไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหน มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดโรคโควิดได้ ดังนั้นอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง กินร้อนช้อนกลางนะคะ หรือหลีกเลี่ยงสถานที่หรือสถานการณ์ ที่อาจนำพาต่อความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ สิริขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ สิริหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ไม่มากก็น้อย สิริขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขกายสุขใจ ห่างไกลจากโรคภัยอันตรายกันทุกคนนะคะ ก่อนจากกันคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อไปยังคนที่คุณรัก ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใด มีข้อเสนอแนะหรือคำติชม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ ทุกๆคำติชม คือแรงกำลังใจให้สิริได้พัฒนาในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สิริขอจบคลิปไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ